ครับที่โยกไข่ปู่ย่าแล้วแล้วนะครับวันนี้ผู้ขายจะขออัญเชิญพระภูมิและองค์ปู่ย่านี่ขึ้นสู่ ขึ้นสู่ศาลนะครับ
บ้านสู่ศาลสู่บ้าน
คือลูกหลานจัดทำให้นะครับทั้ง เอฟ ซี ทั้งไก่ทั้งไก่ส่วนที่เป็น เจ้าภาพจริงๆคือแม่น้องณดาหรือว่านางแป้งนี่แหละครับที่เป็นลูกเป็นหลานของปู่ของย่านี่แหละ หรือเป็นผู้สื่อสารให้จัดทำให้ขึ้น
กราบสวัสดีกราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ
เอฟซีด้วยนะคะซื้อสารนี้เอฟ
ทั้งเอฟ ซี นะครับเอฟ ซี ทั้ง
ซี เราไม่สามารถอ่านอ่านนามได้เพราะว่าทั่วประเทศนะคะเอฟ
ในประเทศต่างประเทศนะครับ ครับครับ
ซีโมทนาบุญด้วยนะคะเอฟ
ทำผู้เดียวบ่ได้นะครับก็ได้เฮ็ดหลายนะครับ
ซีที่ซื้อสารซื้อของไหว้นะคะ
เอาขออัญเชิญพระภูมิด้วยครับเด้อ
นะคะ
เอหิพระภูมิชัยมงคลรัตนังอหังคันตวาอาคัตชัยยะอาคัตชาหิเอหิพระภูมิชัยมงคลรัตนังอหังคันตวาอาคัตชัยยะอาคัตชาหิ เอหิพระภูมิชัยมงคลรัตนังอหังคันตวา
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนช่องสตาร์ด้าชาแนลนะครับผมเนาะ
อาคัตชัยยะอาคัตชาหิ
หรือว่าสตาร์ด้าชาแนลวีสองครับผมวันนี้พอเที่ยง
ขออัญเชิญองค์ปู่ย่าขึ้นสู่ศาลเด้อที่ลูกหลานเอฟซี
มีโอกาสเดินทางมาติดตาม
ตั้งไก่ตั้งไก่ที่ได้จัดทำร่วมให้กับ
แม่น้องณดาเพิ่นมาเลี้ยงปู่เลี้ยงย่าครับผม
มอบให้ปู่ให้ย่าขออัญเชิญ สู่ศาลให้เด้อสาธุโชคให้ลาภ
เบิ่งเครื่องเซ่นไหว้ครับผมแล้วก็
โชคให้ลาภเอฟ
มี
ซี ทั้งไก่ทั้งไก่ทั้งลูกหลานอยู่ไกลทั้งในประเทศต่างประเทศมีโชคมีลาภทั่วถึงกันทุกคนเด้อสาธุสาธุ
ศาล มาให้ปู่ย่าเนาะครับผมเนาะ เพิ่นกำลังทำพิธี จะอัญเชิญปู่ย่าขึ้นครับผม
อ่าบัดนี้ก็องค์ปู่ย่าก็ได้ขึ้นสถิตอยู่บน ศาลเรียบร้อยแล้วบัดนี้กล่าวคำบูชาดอกไม้พวงมาลัยธูปเทียนนะครับ ภูมิมัสมิงทิพาทิสาภาเคสันติภูมิมามหิทธิกาเตปิอัมเหอนุรักขันตุ อโรคะเยนะสุเขนะจะ ภูมิมัสมิงทิสาภาเคสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมเมพระพุทธเทวานังทูปะทีปะจะปุพังสกาลวันทานังสุปะพัญญชนะสัมปันนังสาลีนังโคจนังสปริวารังอุตตกังวะลังอาคัจฉันตุ
ครับผมเป็นภาพบรรยากาศของชาวบ้านเพิ่นมาร่วมงานเนาะครับผมเนาะสิว่ามาร่วมงานขึ้นบ้านใหม่ของปู่จังซี่ก็ได้ครับผมเป็นการเลี้ยงเนาะครับผมก่อนจะขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นหอขึ้นห้องครับผม เป็นภาพบรรยากาศชาวบ้านเพิ่นมาร่วมหลายผู้หลายคนครับผม
ปูว่าบ้านเลขที่ตัวใดเลขน้องแป้งฝันตัวใดเว้าเลยค่ะ
อันไอ้วันละบ้านเลขที่เป็นหนึ่งหนึ่งสามทับทับเก้า
บ้านเลขที่สามหนึ่งสามทับเก้าครับ
เพิ่นบอกให้เขียนให้เพิ่นตัวใหญ่ๆ
เนี่ยข้างหน้าเลย
สิบสามทับเก้าบอกน้องแป้ง
จ้าหนึ่งสามทับเก้า
หนึ่งสามทับเก้า
หนึ่งสามทับเก้าเขียนตรงไหน
บ้านเลขที่ปู่นี่บ่แม่น้องณดา
เขียนเพิ่นมาเข้าฝัน
อ๋อ
เนี่ยข้างหน้าบ้านเลยฉันบอก
สวัสดีครับแม่น้องนาดาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่นะครับแม่น้องนาดาครับนี่ผู้เสื้อขาวเนี่ยครับกำลังจุดธูปอยู่นะครับ
เห็นแต่อยู่ใน YouTube เนาะครับท่านผู้ชมมื้อนี้เห็นมาเห็นตัวเป็นๆครับผมมื้อนี้ บ่เพิ่นโอ้เพิ่นซื้อน้องแป้งบ่ครับ
น้องแป้ง
อ๋อ
แต่ก็จะบอกเขาเอิ้นแป้งเขาจะเอิ้นแม่น้องนาดาส่วนมาก
อ๋อ
เอาแม่น้อง
ซื้อน้องซื้อน้องแป้งครับผมแต่ว่าขันเป็นแม่เป็นแม่น้องณดาครับผมเนาะ
หนึ่งสามทับเก้า
หนึ่งสิบ หนึ่งสามทับเก้า
พ่อเฮงเป็นคนเขียนครับ
เอารักษาอุปกรณ์
ครับพี่ครับผมพ่อเฮง
จับไว้บัด
เชิญทั้งพี่ครับเชิญทั้งพี่
หนึ่งสามทับเก้าบ่
ครับพี่ครับพี่ตูนมาพี่ครับ
นี่ครับ
พักแล้วครับ
ตัวนี้เป็นตัวเลขของบ้านเลขที่ของปู่ย่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นตัวเลขของปู่ย่าครับ แต่ว่าตัวที่ปู่ย่าเพิ่นมาบอกน้องแป้งหรือว่าแม่น้องณดานั่นเดี๋ยวเฮาไปถามฟังน้ำกันเนาะครับว่าจะเป็นตัวใด นี่พอเฮงครับช่องเฮงลุงเรื่องหาเก้ากำลังไปเขียนบ้านเลขที่ให้ปู่ให้ย่าครับผม ตัวแดงจึงคืงเลย ไหนล่ะ ไหนล่ะตัวแดงจึงคืงอยู่หมองไหนล่ะ มันเห็นอยู่
แต่ว่าคือเขียนตัวน้อยคักแท้
หนึ่งสามทับเก้าหมู่เก้า
เอาตัวใหญ่ๆเนี่ยพ่อเฮง
เออหมู่เก้าบ้านหมู่เก้าน่ะแต่ว่าปู่ว่าบ้านเลขที่ให้เขียนบ้านเลขที่หนึ่งสามทับเก้าเออแต่ว่านี่ก็หมู่เก้ามาเขาฝันเมื่อคืนครับเออ
มันบอกแม่กระทั่งว่าผ่าสิมาองค์หนึ่งให้ออกมาแต่เช้า
นั่นครับหนึ่งสามทับเก้า
สิมาองค์หนึ่งพามาองค์หนึ่งอีหลี
เราบ่ได้บ่ได้มนต์เลยค่ะ
บ้านเลขที่
ฮะ
บริมนต์ค่ะ แต่ว่า ว่าจะมีพระมาองค์หนึ่ง
แม่น้องณดาว่าปู่ไปเข้าฝันครับว่าเมื่อนี้สิมีพระมานำรูปหนึ่งปรากฏว่ามาฮอด หน้าศาลก็ปรากฏว่ามีพระมาองค์หนึ่งอีกครับท่านผู้ชมรูปหนึ่งเนาะ
คนที่ลูกเลย
นี่ครับ
ว่าพระสิมาองค์หนึ่งมา
โอ้เนาะ
จริงบ้านหนึ่งสามทับ
เบิ้ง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 คนขิ้งลูกเลยครับท่านผู้ชม
บ่รู้ว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่เท่าใดเป็นหมู่ที่เท่าใดบ่รู้เลยว่าหมู่ที่เท่าใดจริงๆหมู่ที่เก่าแต่ว่าปู่เราบอกว่าให้บ้านเลขที่เพิ่นต้องเป็น
หนึ่งสามทับเก้า
หมู่เก้าหมู่เก้า
ปูนะครับเพื่ออยากได้โชคได้ลาภนะครับ มี เอฟ ซี ทั้งไกลทั้งไกลนะครับ
เพราะว่าแม่
ครับ
คนละหมู่บ้าน
ค่ะคนละหมู่บ้าน
ให้เป็นแนวทางนะครับผมท่านผู้ชม บ้านเลขที่ของปู่ย่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ บ้านเลขที่ สิบสามทับเก้า ก็คือ บ้านที่ สิบสาม หมู่เก้าอย่างนี้ครับท่านผู้ชม
บ้านเลขที่
อ่า
หนึ่งสามทับเก้านะครับ
อันนี้ปู่เขาฝันแม่น้องณดาเนาะค่ะเนาะ
แม่จะเพิ่นบอกกูกับยาอะไรเพิ่นกินข้าวนำกันในความฝัน
ค่ะ
เพิ่นว่าทะเบียนเลขทะเบียนบ้านเฮาหนึ่งสามทับเก้าเด้อเขียนข้างหน้าให้นำ
มีการ
หน้าบ้านเลย
เพิ่นว่าให้เขียนติดทางหน้าไปเลยอ๋อ
จ้ะ ก็เลยว่าเอ้าก็บอกเฮ็ดตามเพิ่นบอกเลยแต่ว่าเก้าเนี่ยหมู่เก้าเนี่ยเขาบ่รู้ว่าหมู่เป็นบ้านพระเจ้าหมู่หยัง
ครับ
เพราะว่าหนูบ่รู้ว่าบ้านเขาเจ้าหมู่หยัง
บ้านหมู่บ้านนี่หมู่เก้า
ยืนยันเจ้าของบ้านเพิ่นนี่
โอ้อันนี้บ่แม่นบ้านแม่น้องณดาบ่ครับผม
คนละหมู่บ้าน
โอ้
มันเป็นบ้านเยอะเยอะพื้นที่
มันแค่ทางผ่านซื่อๆเวลาไปเฮ็ดงาน
หนึ่งสาม
เป็นทางผ่านไปเฮ็ดงาน ถึงว่ามามาเจอกับปู่ย่าอยู่นี่นี่
แม่นจ้ะ
โอ้บอกมาคนคิงลูกครับท่านผู้ชมเนาะ
ไปหางานถ่ายคลิปให้ให้ เอฟ ซี เลยจ้ะ
อืม
เลยมาบอกเพิ่น
ครับ
ค่ะ
บัดนี้สิถามเลขดิบัดนี้
อันนี้ อันนี้คือทะเบียนบ้านเพิ่นมาจ้ะ
แม่น้องระดา
จ้ะ
อ่า
เลขโตที่ปู่มาเขาที่ปู่มาเข้าฝันนะคะปู่มาเข้าฝันแม่น้องระดา
เอาอ้วยนางแม่น้อง เนี่ยผู้ที่ ผู้ที่
จะให้บอกต่อเมื่อไหว้แล้วจังให้บอกมาเข้าฝันวันพระแม่นบ่ค่ะ
เป็นพวก ไขปริศนานะครับ
จ้ะ
แม่น้องระดาเว้าก็ได้ฝันว่าจังใด
เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิตัดภาพมาให้เฮานั่งรถคือเก่าเลยแบบเก่าเลย
เออ
ค่ะ
คือมื้อใดที่หนูนั่งรถมากับเพิ่นน่ะเพิ่นจะเห็นภาพเก่าๆ
เออ
ค่ะ
แต่แต่แต่ตรงที่ว่าเพิ่นเพิ่นลงแล้วเพิ่นบอก
เออ
เพิ่น
ค่ะ
ชี้ทะเบียนรถ
ค่ะ
ห้าหกแปดเพิ่นว่าแค่สามตัว
ห้าหกแปด
เป็นยายนะเป็นย่าเป็นปู่ย่า
ย่า
คุณย่า
นะ
โอ้ขนหิ้งลูก
อ่า
ห้าหกแปด
อ่า ห้าหกแปด
ห้าหกแปด
เพิ่นชี้ทะเบียนรถห้าหกแปด
ทะเบียนรถของแม่น้อง
แม่นทะเบียนรถหนูมันห้าห้าหกแปดแต่เพิ่นชี้แต่ห้าหกแปด
นาดาแม่นบ่ครับผม
ห้าหกแปด
โอ
ใน้ฝัน
มันยังทันออกเพิ่นว่า
เออ
แม่นจ้ะ
ย่าเป็นผู้สี่คือเก่า
แม่นเพิ่นเว้าเลยเพิ่นชี้แล้วชี้พร้อมลงมาแล้วจากซาเล้งก็ชี้พร้อมว่าห้าหกแปดแต่ทั้งแม่นจ้ะ
ไม่ก็ฝัน
ความฝันว่ามันตัดภาพมาเลยเพิ่นนั่งรถมานำคือเก่าเอาแบบเก่า
อืม
นางแบบเก่า
เลย แบบ
โอ้
เลย
เก่า
ครับ
ในฝัน
แต่ว่าแต่ว่าบ่มีหกเจ็ด
โอ้ขนคิงลุกครับท่านผู้ชม
คือตัดภาพมาคือเพิ่นลงรถแล้วเพิ่นมาชี้เลยทะเบียนรถห้าหกแปด
ห้าหกแปด
แต่ว่าทะเบียนรถหนูมันห้าห้าหกแปด
อ่าก็วางว่าเห็น
โอ้มันมันจะมีสี่ตัวบ่ครับห้าห้าหกแปด
แม่นจ้ะ แม่น
แต่ว่าเพิ่นสิ
แต่ว่าเพิ่นสี่ให้แค่ห้าหกแปด
ห้าหกแปด
อย่างเดียวนะ
อืม
ฝันตั้งแต่วันพระแม่นบ่ค่ะ
ฟันตะวันผ่า
แต่ว่าเพิ่นจะให้ปล่อยมื้อนี้
เพิ่นให้ปล่อยมื้อนี้พอเพิ่นว่าวายก่อน
ไหว้ก่อนจั่งปล่อย
อ๋อ
แม่นสัญญาคือสัญญาเพิ่นว่า
เออ
เออ
สุดยอดอีหลีพี่น้อง
จ้ะ
ครับแม่นครับผม
สรุป
ก็บ่ได้จุดธูปเลยลูกหมอเฮาบ่ต้องจุดนะ
สามตัวเลยครับ
ห้าหกแปดหางเดียวไม่ต้องจุด
จ๊ะ
พูด
ธูป
จ้ะ
พูดว่าต้องจุดนะครับเพราะ
คือเลข เลขเพิ่นสี่ใส่มอเตอร์ไซค์
นี่แหละครับท่านผู้ชมอย่างที่
แต่ว่าอันปู่นี่บอกแปดศูนย์แล้วแต่คนสิซื้อนะจ๊ะปู่บอกแปดศูนย์
ปู่บอกแปดศูนย์ย่าบอกห้าหกแปดพี่น้องฟังดีๆ
แม่น จ้ะ คนละคน
ปูแบกบอกแปดศูนย์แต่ว่าญาน่ะบอกห้าหกแปด
คนละคน
สี่แล้วมือสี่เลยห้า
แต่ว่าคนที่บอกหกเจ็ดงวดก่อนแม่นแม่นไผ
ก็ย่านี่แหละค่ะ
เป็นยาม
ครับผมญานี่บอกครับผมอ๋อ
ย่า
เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเว้าในความฝันว่าเงินล้านก็เงินแสนก็ได้จับทองก็มี
เพิ่น เออ
เออ
ยูทูบก็ผ่าน
เออ
มื้อนี้งวดนี้ปู่
เป็นเป็นหยังมันสิบ่เข้าอีกเพิ่นว่าจั่งซี้
งวดนี้ปู่สิให้หยัง
เพิ่นบ่บอกหยัง
เพิ่นเว้าจั่งใดก็เว้าใหม่
เพิ่นแค่บอกว่าเลขสิออกแปดศูนย์เด้อเพิ่นลงลงรถคือ
คนที่
เออ
ฮะ
ภาพกราฟตัดจากเมียเพิ่นแม่นบ่เมียเพิ่นบอกก่อนสิแต่ย้อนย้อนกลับไปคือเพิ่นเพิ่นลงจากรถเพิ่นสิเฮ็ดคือ
อ่า
เออ
เมียเพิ่นเลย
อ่า
ว่าแปดศูนย์เด้อเพิ่นว่า
เออ
เลขจะออกแปดศูนย์
แม่นจ้ะ
อันนี้เป็นของปูเนาะ
แม่น
ได้ทั้งบนทั้งล่างครับท่านท่านผู้ชม
เป็นทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ที่ว่าย่าบอกห้าหกแปด
แม่นจ้ะ
ปู่บอกแปดศูนย์พี่น้อง
แม่นจ้ะ
ครับ
ฟังเอา
ย่าบอกห้าหกห้าหกแปด
นะคะ
อ่าก็หวังว่าคงจะยินทุกๆ
ชี้ชี้ใส่ทะเบียนรถพร้อม
อื
คนทุกท่านนะครับเนาะ
ที่ใส่พร้อมแล้วก็เว้า
ม
แม่นจ้ะ
พร้อม
แล้วก็มันเกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างกับรถนี่
เอฟซีตั้งใจตั้งใจนะครับ
รถเป็นหยังเอาบ่
เอาเว้าเว้าสู่ฟังหน่อยครับผมเอาฝากฝากฝากไมค์ก่อนเนี่ย
อันมือ มือเขาเรียกว่า
ฝากไมค์ก่อนเนี่ย
มือมือสองมือเนาะที่หนูไปถ่ายคลิปนะเลขออกไปจากมือมือมือสองมือเนาะที่หนูไปนะแล้วบัดนี้อันหนูขี่รถมาขี่รถมาจากบ้านจ้ะมาพ้องูสองตัวอยู่ทางเขาไหมจ้ะ
จ้า จ้า จ้า
ทางเขาเลย
อืม
ตัวสำแขนมาจ้ะสองตัวเลย
บู
อืม
ตัวซ้ำแขน
ตัวดำคือลืออยู่ โอ้ยกับแปดโมงหน่อยๆเนาะหนูออกมาแปดโมงหน่อยๆนี่แหละจ้ะ
แปดโมงแปดโมงกว่า
ที่เว้าสู่ลุงฟังมื้อนั้น
แม่นแม่นที่หนูว่าสู่ลุงฟังนะ
อืม
หนูต้องได้จอดรถให้เพิ่นเรื่อยไป
ไปนำกันเลยบ่ครับทั้งสอง
งู
ครูก็
ตัวเลยบ่
งูงูมาเป็นคู่เลย
เลยครูก็เลย
โอ้
อย่าคือมาหมอเจาะยังสิมาหมอเจาะแทนหนูว่ะหนูก็เลยจอดรถหนูก็เลยบอกให้เพิ่นว่าปู่วันพุธเด้อหนูสิมาเฮ็ดอยู่
โอ้ไข่ๆปู่กับย่าเนาะโอ้ยบ่มาคนหัวลูกครับท่านผู้ชม
เพิ่นก็เลยเลื่อยเลื่อยข้ามฝั่งถนนมาจ้ะ
<laughs>
โต๊ะสำแค้นดำกระหลือจะงูยังหนูก็ย่าน
คือได้ยินข่าวว่ารถอยู่ดีๆกับทะเบียนหล่น
บ้านนี้บ้านต่อต่อมาปุ๊บทะเบียนรถนี่ได้มาเนาะจากปีละบุ
ตั้งแต่ปีหกสี่ที่ที่ที่
สามปี
เอฟซี
สามแม่แต่แต่เอฟซีมอบให้ทะเบียนบ่เคยหล่นคาบอยู่ดีหล่นออกมา
มอบรถคันนี้รถซาเล้ง
อื
ทะเบียนรถ
ม
ทะเบียนอะไร
ทั้งที่ยังไงห้าห้าหกแปด
นั่น
ในฝันสิครับนี่
คือมันความจริง
ความจริง
ความจริงทะเบียนอยู่ดีๆก็หล่น
งูงูก็คือความจริงงูก็ดีบ่แม่นมันเด้
งูก็คือความจริง
อ่า
เหมือนเป็นปาฏิหาริย์เนาะ
กับตัวเดียวกันกับยา
แม่นจ้ะ
อ๋อ
บอกเนาะ
อืม
ยาบอกห้าหกแปดทะเบียนรถอยู่ดีๆก็หล่นก็คือห้าห้าหกแปด
จ้ะ อ่า มันหล่น อืมแม่นจ้ะ
แสดงว่าออกเนาะให้โชคแล้ว
ขายลอตเตอรี่เอาไหมผมก่อนหมู่เด้อ
<laughs> เออ
ห้าห้าหกแปด
ก็ลองเบิ่งเผื่อเพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะ
เนาะ
แต่ว่าหกกับเก้าก็อย่าลืมเด้อจ้ะหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
ปูบอกว่าเลขจะออกแปดศูนย์อาจจะเป็นลางเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นแม่น
กันไว้เด้อพี่น้องแล้วก็
ใส่ก็ครับ
หกกับเก้ามันตัวเดียวกันกันไว้วะแต่มันตีลังกาเพราะมันห้าหก
โอ้ ห้าหกแปดห้าเก้าแปดโอ้ตัวเดียวกันเลย
ห้าหกห้าหกแปดห้าเก้าแปดอ่า แม่นจ้ะกันไว้
ว้ายดังแห้งแล้ววันนี้พอเที่ยงสิได้มาอยู่ทางกาฬสินธุ์น่ะเด้อวันนี้
นี่เลขบ้านเพิ่นเด้อพี่น้อง
เลขบ้านก็คือหนึ่งสามทับเก้านะ
เลข อ่า
นี่ครับท่านผู้ชม
คะ
สามทับเก้า
เนาะ
เลขเลขยาบอกกับห้าหกแปดนะคะเลขผู้
เป็น เป็นความฝันและความจริงครับท่านผู้ชม
แล้ว
บอกก็คือแปดศูนย์นะคะ
เมื่อคืนนี่เพิ่นมาบอกเลขที่บ้านน่ะบ่
ค่ะ
ฝันว่ากินผลไม้กิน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 
ค่ะ
กินหลายกินละองุ่นกินหลายค่ะ
ผู้ใดกิน
<laughs> คอยสิ
เอาว่ามันปูกับยาบอก
กินแต่คนเอาของมาให้
ปูกับยา
คือฝันแบบดีเลยแม่จ้ะความฝันน่ะดีเลย้
โอ ฝันว่าได้กิน
แมนแมน
แล้วเจ้าก็เอาเลขตัวนี้บ่เสี่ยงเพราะว่าเพิ่นบอกตั้งแต่วันพระแม่นางระดาบอกว่าหมู่บ้านนี่ว่าบ่ยอมบอกจะบอกได้ต่อเมื่อวายแล้วขอให้เสี่ยงก่อน
แมน มันพระ อืม ขนาดขนาดแม่ทางแม่นนทิยายังไม่รู้เลยหนูบุหมูบ่บอกเพราะว่าเพิ่น
บ่บอกอยู่
อ๋
บ่ให้บอก
น้ำกันก็บ่บอกเพราะว่ารักษาสัญญาว่าบ่ให้บอกก็คือบ่
อ
ห้าหกแปดเนี่ย
บอก พอเสี่ยงแล้วฝันว่าได้กิน
แม่น พันวันนี้กินผลไม้กิน
โอ้พี่น้องสุดยอดสุดยอดเขา
อิ่มเออ
สุดยอดสุดยอด
แล้ว
ยังบ่ได้ฟันแต่ได้ทองเลยนะ
เสี่ยงตัวใดเนี่ย
ห้าหกแปด
หางเดียว
กับแปดศูนย์กับเพิ่นให้ซ้ำนั่น
เสี่ยงห้าแปดห้าหก
ห้าหกแปด
แปดศูนย์
กับแปดศูนย์ฝันว่าได้กินผลไม้
กับแปดศูนย์
แม่นจ้ะ
โอ
สุดยอดพี่น้อง้
ครับท่านผู้ชม
เสี่ยงแล้วห้าหกแปด
มั่นใจแน่นอนครับผมท่านผู้ชมเนาะ
ซื้อเลย จ้ะ
ผลไม้
เออ
คิดว่าเขาแล้ว
กินองุ่นองุ่นนี่กินองุ่นนี่หลายคักในความฝันกิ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 น้
โอ
เสี่ยงแล้วฝันดีแล้ว
อ่า กินแล้วเพิ่นเลยว่า
ห้าหกแปดกับแปดศูนย์ยาบอกห้าหกแปดผู้บอกแปดศูนย์เสี่ยงแล้วว่าได้กินผลไม้ที่ว่า
อันอย่าลืมเพิ่นเลยว่าอย่าลืมทะเบียนบ้านหนึ่งสามทับเก้า ทับไอ้ อันเก้านี่มันยังงงว่ะ
เลขบ้าน
พอหนูบ่รู้หมู่หมู่บ้านเพิ่นว่า
อืม
หมู่ของเพิ่นหมู่หยังหนูบ่รู้เด้อ
เก้าหมู่หกกับหมู่เก้า
มันติดนี่แม่แม่ติดนี่เลย
ที่นี่หมู่เก้าหมู่เก้า
เด้เพิ่นบอกนั่นตามนั้น
โอ้เพิ่นบอก แม่นคักเนาะเพิ่นบอกสื่อคักเนาะ
แล้วเพิ่นก็บอกแม่นยังว่าพามาองค์เดียว
เพิ่นยังบอกไปเช้าไปแต่เช้าเลยเด้อเพราะว่ามันสิมีพระมาองค์หนึ่งทั้งที่เฮาก็บ่ได้เชิญ
โอ้ มาองค์เดียวอีหลี
องค์เดียวอีหลี
โอ้มารูปเดียวครับท่านผู้ชม
เจ้าก็เห็นตัวเพิ่นเมื่อเพิ่นพุ่นน่ะอันนั้นเป็นของคน
บริเซนเพิ่นมาเพิ่นเอง
โอ้เพิ่นนั่งอยู่พุ่น
พอเพิ่นมาของเพิ่นเองเลยน่ะ
อ๋อ
ก็มาหลายหลายพี่น้อง
สิบ่แม่น บ่จักหนูก็บ่ถามเลยจ้ะหนูเห็นแต่เพิ่นมา
อ่ะ นะครับท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขก็ยังแม่น้องณดาบอกครับผมบ้านเลขที่นี่สิบสามทับเก้า
ย่าบอกห้ หกแปด ปู่บอกแปดศูนย์
ห้าหกแปด
แต่ถ้ากันไว้กันตายห้าเก้าแปด หกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
ห้าเก้าแปดห้าหกแปด
อ๋อ
จ้า
ห้าเก้าแปด
อ่าเนาะครับขอบคุณหลายๆครับแม่น้องณดาขอบคุณหลายๆครับ
แล้วก็วนล่างน้ำเด้อจังหน่อยจะโต
ล่างน้ำเด้อ
จ้าวนล่างน้ำเด้อ
ขึ้นบนกับลงล่างเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่นจ้า
อ่าครับผม
จ้า
สวัสดีครับแม่น้อง